น่ารักมากครับน้องอิดครับเชิญครับ น้องอิดนี่จริงๆแล้ว มีงานที่มั่นคงนะครับอยู่ธนาคารแต่ว่าตัดสินใจที่จะมาพลิกบทบาทมาเป็นนักร้องนี่เป็นความฝันจริงๆลึกๆอยู่ภายในหรือเปล่าครับ
ใช่ครับชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วอะครับนา
ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับแล้วได้ร่ำเรียนที่ไหนมาหรือเปล่า
ใช่ครับ ได้เรียนมาบ้างอะครับผมเรียนมาบ้างสมัยมัธยมอะครับแล้วก็พอไปเรียนต่างประเทศก็ได้ลงคอร์สร้องเพลงนิดๆหน่อยๆประกอบไปเรื่อยๆอะครับ
ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำงานทั้งสองอย่างไปควบคู่กันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมานี้ไม่ได้ตัดสินใจอะไรยากเย็น
ไม่ครับเพราะว่า พอดีหัวหน้างานผมเคยบอกครับว่าการที่เราจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็สามารถเลี้ยงชีพกับมันได้ด้วยเนี่ยมันไม่มีใครทำได้ง่ายๆครับ
เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับถ้าถูกต้องแล้วเตรียมตัวเลยครับน้องอิดครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีครับ V12 ครับ
สวัสดีครับ อิดศรีว่องไทย V12 ครับ นักล่าฝันในความหมายของอิดคือ คนที่รู้ว่าความฝันของเราคืออะไร และกล้าที่จะก้าวตามฝันไปโดยไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคใดๆครับ
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตา และสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ ไม่อาจจะฝืน ความสวยของเธอได้ baby ต้องยอมรับอีกสักที ว่าเราโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพา หัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตา และสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้นใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตา และสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กันโอ้ฉันจะจูบเธอ Oh baby, oh darling, oh. ฉันจะจูบเธอ
อิด V12 ครับ เชิญคุณเอกครับ
อ๋อผมก่อนละฮะ คุณอิดนะฮะก็ขอบอกไว้ก่อนว่า ผมไม่ได้คิดอะไรคุณนะแต่คุณมีเสน่ห์มากนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่ยืนเฉยๆก็เท่แล้ว ก็ นะฮะชมไปแล้วก็เตรียมรับคำติบ้างนะฮะ สนุกกว่านี้ได้อีกหน่อยนะ คือเพลงก็ค่อนข้างสนุกอยู่ คุณเดินเหมือนร้องเพลงช้ายังไงก็ไม่รู้ คือเต้นอะไรคือทำอะไรให้สนุกกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะฮะก็จะดีกว่านี้นะฮะส่วนเรื่องการร้องหรืออะไรเดี๋ยวให้พี่ๆเขาว่ากันอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณติ๊ดครับเชิญครับ
น้องอิด V12 นะครับ
สวัสดีครับ
คือ ผมก็คงจะ ให้ความเห็นในเรื่องของ วิธีการร้องนะฮะ คือความที่ตัวอิดเนี่ยเป็นคนเสียงเล็ก เนื่องจากเพลงนี้มันมีการร้องที่ใช้เสียงจริงแล้วก็ใช้เสียงที่หลบขึ้นไปนะฮะ คนที่มีน้ำเสียงเล็กเนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่ามันจะเชื่อมต่อกันค่อนข้างจะสนิทแล้วก็อิดก็ทำตรงนี้ได้ดีด้วยนะฮะ แต่ว่าเพลงนี้มันมีช่วงที่เป็นเสียงต่ำ นะ เนื่องจากว่าความที่เราเป็นคนเสียงเล็กพอร้องในช่วงที่เป็นโน้ตต่ำๆมันก็จะฟังยังไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่หรือว่าอาจจะคุมเสียงได้ลำบากสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องฝึกร้องในช่วงที่เสียงต่ำไม่ว่าจะเพลงนี้หรือว่าเพลงอื่นๆก็ตามนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยผมว่า คนที่ขึ้นเวทีครั้งแรกแล้วทำได้แบบนี้นี่เยี่ยมที่สุดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ไก่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอิดครับ ครับอย่างพี่ติ๊ดบอกนะครับทุกๆคนเนี่ยขึ้นเวทีวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมาก อิดเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างที่พี่เอกบอกนะครับไม่น่าเชื่อว่าตาเล็กๆอย่างนี้เนี่ยจะมีพลัง ภายในออกมาเยอะมีประกายออกมาจนทำให้คนรู้สึกว่าหลงเสน่ห์ไปได้นะครับ ส่วนเรื่องของการร้องแล้วก็การแสดงบนเวทีเนี่ย เสียงร้องดีแต่ว่าอารมณ์มันราบเรียบ เหมือนกับท่าทางที่เราแสดงออกมามันเหมือน slow motion นะพี่เหมือนดูหนังแบบหนัง slow motion อยู่นะครับโดยที่เพลงเนี่ยมันมีจังหวะมันมี groove ของมันเราไม่ได้ปล่อยร่างกายไปกับจังหวะอันนี้นะครับอย่างเมื่อกี้ที่เห็นเต้นเพลง Nobody ก็ดีนะมันก็มีแววอยู่แต่ว่า <laughs> ควรจะนำมาใช้ตรงนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ อย่างอื่นพี่ก็ว่ามันมีอย่างหนึ่งให้ความสำคัญกับคำเช่นเพลงนี้มันมีคำว่าจูบใช่ไหมมันอาจจะหยุดรอจังหวะนิดนึงเพื่อจะเน้นคำนี้นะครับโอ้ข้างหน้าก็คงแบบสลบกันไปเลยนะครับ โอเคครับโชคดีครับอิดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อิด V12 ครับโชคดี